จะมี ข้อที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยประมาณสักสิบข้อหลักๆนะครับ
อืม
เช่น ความร้อนลดลง แรงบิดบวกแรงม้าบวกนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีขึ้น เสียงเงียบขึ้นความร้อนลดลงนะครับ ทีนี้ในสิบข้อเนี่ยเอาเป็นว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียเนี่ยอยากจะถามพี่ว่า ข้อเสียเห็น เห็นจุดไหนบ้างบ้างหรือยังครับ
ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็น
สักสิบข้อ ยังไม่เห็นนะครับ
เห็นแต่แรงม้ามันเพิ่มมันพุ่งเลย
ครับ ก็ถือได้ว่าเรา ทำมาเป็นเจเนอเรชันที่แปดแล้วนะครับ
อืม
เราก็ถือว่าเราพัฒนาข้อด้อยของรุ่นเก่าๆรุ่นนี้จริงๆแล้วเป็นรุ่นที่เก้าเพราะเราเป็นรุ่น Eco รุ่นแรกนะครับที่เราออกสู่ตลาดก็ถือได้ว่าเราออกมาประมาณสักสองเดือนกว่าๆนะครับ
อืม
ก็ ก็ถือได้ว่า ในรูปแบบของ Eco นั้นนะครับก็อยากจะให้ ท่านผู้ที่ใช้รถเป็นผู้คอมเมนต์นะครับว่า หลังจากที่ท่านได้ใช้แล้ว แรงม้าพอใจไหมอัตราเร่งเป็นยังไง แต่แต่ผมเรียนพี่ทราบนะครับอันนี้เป็นรุ่นเล็กสุดของเรานะครับแรงม้าน้อยนะครับสำหรับพี่พี่รู้สึกเป็นไงครับ พอใจไหมครับสำหรับแรงม้า
ก็พอใจดีกว่าครับ
ดีกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ดีกว่าเดิม
ครับ ครับ
มันพุ่งดี
อ่ะ ก็ถือได้ว่าในระบบ ngv tfc นั้นนะครับการพัฒนา แปด ปีที่ผ่านมาเราพัฒนามาแปดรุ่นนะครับแล้วก็ในปีนี้เราได้สอดแทรกในรุ่นของ Eco นะครับรุ่นประหยัดซึ่ง สมัยก่อนนั้นนะครับ ท่านมาติดกับเราก็แสนอัพนะครับ อย่างเช่น ที เอฟ ซี ห้า ก็แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดแสนเจ็ดพันนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นรุ่นตกรุ่นนะครับเราก็ลดลงมาเหลือที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้ว ที เอฟ ซี สี่ จากแสนสองพันก็ลดลงมาเหลือ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ และก็เราก็ไม่ได้หยุดนิ่งแต่เพียงเท่านั้นนะครับเราก็ได้พัฒนารุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรุ่นประหยัด เราตั้งชื่อมันว่า Eco หกสิบแปด นะครับ และก็ราคาเราก็ตั้งที่ หกหมื่นแปดพัน นะครับเพื่อที่จะได้จำกันง่ายๆนะครับ เรียกว่า หกหมื่นแปดพัน จบได้เลยนะครับถ้าท่านไม่ เน้นในเรื่องถังที่ต้องวิ่งในเส้นทางต่างจังหวัดนะครับก็ในราคา หกหมื่นแปดพัน ท่านผู้ชมก็สามารถ ที่มาติดซึ่งในอดีตนั้นท่านต้องใช้เงินแพงกว่านี้เป็นเท่าตัวนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราพยายามจะ เลือกเฟ้นสินค้าที่ราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงเพื่อที่จะได้ ให้ท่านผู้ชมได้ หยิบต้องกันได้ง่ายนะครับเพราะว่า ด้วยธุรกิจ ทุกวันนี้นะครับเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับเรา ก็ซ้ายครับพี่ ซ้ายครับ ซ้ายซ้ายนี่นะครับ ครับก็ ใช้งบประมาณไม่มากนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกับในระบบเบนซินนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ในระบบรถเบนซินก็ติดกันอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่า หกหมื่น กว่านะครับ แล้วแต่แบรนด์ของสินค้านะครับ เดี๋ยวเราจะชิดขวานะครับพี่ ยูเทิร์น พี่จะลองดูไหมครับว่ายูเทิร์นโดยไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์จะได้ไหม แต่ฟอร์ดค่อนข้างจะยากหน่อย เดี๋ยวพี่ลองดูก็ได้
เกียร์หกแล้วเนี่ย
อ่าเกียร์หกอ่ะพี่ลองดูอ่ะ ลองดู เผื่อเผื่อเผื่อจะได้แต่แต่ว่าฟอร์ดเขาจะไม่เคยยอมไม่ไม่เคยเหมือน รถรุ่นอื่น รถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่คล้ายๆกัน พี่ลองเลี้ยงลองเลี้ยงเลย อ่าลองเลี้ยงดู ลองเลี้ยงดู
มันจะไอ้นั่นนะ
อ่าเนี่ยฟอร์ดมันจะไม่เคยยอม
อืมไม่ยอมไม่ยอม
อ่าอ่าไม่เคยยอม ไม่เหมือนกับรถวีโก้หรือ ดีแม็ก นะครับ อ่าเราเชียนที่นี่นี่เกียร์อะไร
เกียร์เกียร์สาม
เกียร์สามใช่ไหมฮะฮะ พอฟอร์ดเนี่ยพอพอเกียร์ไม่ได้เงื่อนไขแล้วก็ฟอร์ดฟอร์ดก็ชอบจะดับเลย
อืม
อ่าจะเหมือนกับเชฟเทลอ่าเชฟโรเลตอ่าโคโลราโดนะครับในเครื่องยนต์ยุคใหม่จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เทคโนโลยีในสมัยใหม่นะครับ การควบคุมนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเชิงอิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งสิ้นนะครับ System Management นะครับ ซึ่งตรงข้ามกับเครื่องในยุคยุคเก่านะครับ ในยุคแรกๆนั้นนะครับ ก็ถือได้ว่ามีระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาสอดแทรกในปี สองพัน สองพัน เป็นต้นมานะครับ ก็มีอิเล็กทรอนิกส์สอดแทรกเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไต่เข้ามาในปี ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ ไต่ขึ้นมาที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เรียกได้ว่า อิเล็กทรอนิกส์เกือบจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการ manage ระบบการขับเคลื่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ในยุคใหม่ก็จะเป็นการประเมินผลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเปรียบเสมือนกับ จรวดโทมาฮอคกับปืนคกนะครับ ปืนคกนั้นนะครับ ก็เป็นการยิงได้นะครับ ยิงได้แต่ไม่เคยโดนนะครับ ซึ่งแตกต่างกับจรวดโทมาฮอคซึ่งล็อกพิกัดก่อนยิงนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบแล้วก็คล้ายๆกับเครื่องยนต์ในยุคใหม่ ไม่มีเงื่อนไขใดในระบบน้ำมันจะไม่มีการสั่งยิงนะครับ ในระบบ ngv tfc ก็พัฒนา ตามแนวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือได้ว่า ขับอย่างไรก็ไม่มีการสูญเสียนะครับ เป็นไงครับกว่าครึ่งชั่วโมงได้แล้วครับ พี่ พี่จะจับผิดอะไรผมได้สักข้อหนึ่งไหมครับ ว่ามีตรงไหนห่วยมั่ง
ยังเลย ยังยังยัง
ไม่มีห่วยเลยเหรอ
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวยังเพิ่งจะมาจับครั้งแรก
<laughs> อ่า อ่าอ่าก็ถือได้ว่าสัมผัสแรกกับการขับนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็ถือได้ว่า
แหม
ใน แปด ปีที่ผ่านมาเราพัฒนาเทคโนโลยีกันทุกๆปีนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกๆปีนะครับ ในทุกๆเดือนเราก็อัพซอฟต์แวร์กันกันมากันอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงปลายปีเราก็ถือว่าเป็น minor change เลยนะครับ